เด่นพยัคฆ์เนาะเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ครับ
ยกห้านี่เรามั่นใจไหม
ครับผมมั่นใจเยอะแล้ว
คิด เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหน
ผมไม่ได้ตั้งแต่ยกสี่แล้ว
คือหมดยกสี่เรามั่นใจแล้ว
ครับผมมั่นใจ
คิดว่าเราได้จังหวะไหนบ้างวันนี้
ใช่ครับ
เราได้อาวุธอะไรจังหวะไหนบ้างวันนี้
เราได้แข้งซ้ายครับ เราเตะแข้งซ้ายเขาตลอด
อืม และผลเสมอเนี่ย พอใจไหมผลวันนี้
ก็เสียใจนิดนึงครับ
ก็เสียใจนิดนึง
ครับ
เพราะว่า
พี่เขาก็มาดี
พี่เขาก็มาดีเหมือนกัน
พี่เขาแข็งแกร่งดี
อืม โดยรวมวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหม
ก็พอใจอยู่
มีจุดไหนไหมที่ต้องปรับปรุงแก้ไขไฟนี้
ก็ ผมผมก็ยังไปอยู่ครับ ยังถอย
ถอยอยู่ อืมก็
ยังไม่ชินมวยไทยอยู่เท่าไหร่
อืม เพราะว่าแล้วก็ให้ยกเราไม่ต่อยมากี่เดือนแล้ว
เราไม่ได้ต่อยมาสองสามเดือนแล้ว
สองสามเดือน ก็เราไปต่อยวันมา วันนี้ก็มาให้ยกครั้งแรก อืม
เป็นยักษ์จะได้ไหม
ครบห้ายกมั่นใจไหมน้อง
ครับผมมั่นใจครับ
ได้อาวุธไหนบ้างเลยวันนี้ที่มั่นใจ
ผมได้แข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายจะเก่งกว่า
อาวุธไหนของพี่เขาเลยที่น่าจะสร้างความลำบากใจให้กับเราบ้าง
อะไรนะครับ
อาวุธไหนของพี่เขาที่น่ากลัว
ก็มีเขาวงในนะครับ แต่ว่าผมก็ปิดได้แล้ว
แล้วยกห้าเราก็ไม่ทันสนใจใช่ไหมเขาโดนแข้งขวาไป
ก็ผมพลาดนิดหนึ่งครับ
ผล
ครับ
ผลออกมาเสมออย่างนี้รู้สึกไงบ้าง
ผมผมก็เสียใจนิดหนึ่ง
อาชีพเท่าไหร่ครับน้อง
ครับ ถ้าชนะห้าหมื่น
ห้าหมื่นพี่เขาบอกอยากแก้มือน้ำหนักเท่าเดิม
ครับไม่ได้
สองวันนะไหวไหม
เออ
ได้
ร่างกายไฟต์นี้ของเราเป็นไงบ้าง
ก็ก็ซ้อมมาเต็มที่ครับ
ดีกว่าไปเทียบกับต่อยวันไปนี่เป็นไง
ก็ดีเท่ากันครับ
สไตล์มันต้องปรับเยอะไหมจากต่อยสามยกแล้วมาต่อยห้ายกเนี่ย
ก็ปรับก็ปรับเยอะนิดนึง
อ่ะมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนมวยไหมกองเชียร์เรา
ก็ขอโทษด้วยครับที่วันนี้ไม่ชนะขอเป็นกำลังใจให้ผมไฟต์นี้ครับต่อไปครับ
โอเคโอเค ไม่เป็นไร.